ครับพี่น้อง นี่ก็รุ่นขี้ดื้อครับรุ่นขังรวม รุ่นล่าสุดครับ มี4ตัวครับนี่3แม่ 3แม่ได้4ตัวครับ นี่เจ้าขี้ดื้อครับนี่ เจ้าขี้ดื้อ3ตัวครับได้ลูกสาวตัวหนึ่ง นี่ครับ น้องบุญชอบครับนี่ ลูกน้องบุญเลี้ยง ขังรวมกันลูกขังรวมก่อน แม่ไปหากินก่อนลูก แม่ได้มีนมไม่กินมันชอบ มันชอบเอ้ยอย่างนี้ดู อะไรนั่นตาเชะนี่นั่นนี่ดู นี่ดู โอ้ตาเชะ นี่ก็เจ้าขี้ดื้อครับโอ้ล้ม <laughs> เอา ขึ้น ขึ้นอุ้ย ครับ ขังรวมก่อนลูก เดี๋ยวแม่ไปหากินแม่ได้มีนมไม่กิน สวัสดีครับตามภาษานายฮ้อยครับ นี่ก็น้องบุญเลี้ยงครับนี่ ออกลูกเมื่อเช้านี้ครับ นี่ครับพี่น้องหมานี่แหละครับ นี่ครับ อ๋อตัวนี้เจ้าขี้ดื้อครับนี่ นี่ครับ เจ้าขี้ดื้อครับได้ลูกชาย ตัวนี้ลูกสาวครับนี่ <laughs> กินนมได้แล้วครับนั่น เอ้ยชื่ออะไรเว้ยนั่น ฮะ ชื่ออะไรเว้ย ครับ กินนมได้แล้วครับ ได้ลูกแฝดครับแม่นี่ น้องบุญเลี้ยงนี่ก็แพะป้อนนมมาครับนี่ ได้ลูกมา4ชุดแล้วครับ ชุดนี้ชุดที่5ครับ เอาลูกดีอยู่ครับ ครับพี่น้อง นี่ก็อีกแม่นึงครับนี่ น้องลุงครับ ออกแต่ไหลกันก็น้องบุญเลี้ยงนั่นแหละครับนี่ มันก็แพะแม่สาวครับ เพิ่งมีลูกครั้งแรก นี่ครับลูกชายเขาอ่ะ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อเอ้ยขี้ดื้อเอ้ยนี่ครับโอ้ถอยไปไหนแล้ว นั่นดิ อะไรแม่ไม่ให้กินนมนี่ลูก ไปดูดูมาดู ไปกินนมด้วยลูกไปกินนมด้วย นั่นน่ะ นมยังไหนนมอยู่ทางไหน เห็นนมยัง นานอ้าวเฮ้ย ยายลุง มันไม่ให้ลูกกินนมเหรอ ไม่ให้กินนมนี่ แม่ไม่ให้กินนมนี่ ใส่ไม่ให้ลูกกินนมแล้วครับนี่ แต่ว่าลองเอาอยู่ครับ นี่แหละครับแพะแม่สาว บางตัวก็เอาลูกดีครับ แต่บางตัวก็ ไม่ยอมให้ลูกกินนมครับ แบบนี้ก็ต้องบังคับกันนี้แหละครับนี่ นี่คือข้อเสียแพะแม่สาวครับ ออกลูกก็ครั้งแรกก็ตัวเดียว แล้วก็บางทีก็ไม่ยอมให้ลูกกินนมครับไม่ยอมเอาลูก ข้อดีของแพะแม่สาวคือราคาไม่สูงครับ แต่ว่าถ้าเราเอามาเลี้ยงเวลาเขามีลูกเนี่ยก็ต้องบังคับเอาละครับ ครับ ต้องบังคับตั้งแต่คอกแรกนี่แหละครับ แต่คอกแรกไม่บังคับเขา คอกสองเขาจะไม่เอาครับ ถ้าคอกสองมีสองตัวนี่ลำบากเลยแหละครับ ต้องบังคับตั้งแต่คอกแรกนี่แหละครับนี่ ลูกก็หิวแม่ก็ไม่ให้กิน ต่างกันจากน้องมุนเลี้ยงครับ น้องมุนเลี้ยงนี่ประสบการณ์หลายครับเอาลูกเป็นนะลูกดีครับ แต่ว่าถ้าแพะมีประสบการณ์มาแล้วก็ราคาก็ยิ่งสูงจักหน่อยนึงแล้วครับ นี่คือข้อดีข้อเสียระหว่างแพะมีประสบการณ์กับแพะสาวครับ ต่างกันที่ราคากับประสบการณ์นี่แหละครับ ครับพี่น้อง นี่ก็น้องนิ้นครับนี่ คู่กันก็น้องแดงน้อยที่ท้องอืดนั่นแหละครับนี่ ออกเมื่อกี้นี่ครับ ครับ โอ้ยออกมาแล้วเว้ย เห็นไหมโอ้ยมอมแท้หรอเดี๋ยวเช็ดหน้าให้โอ้เปื้อนเบิด เปื้อนเบิดโอ้ดินติดตา โอ้ยมานี่ ออกละออกละออกมาละออกมาละโอ้ยออกมาแคบๆเนาะนี่เด้อ นี่โอ้ใหญ่โคโลเลยพี่น้อง นั่นออกมาแล้วออกมาแล้ว ตาเสดือยังไม่ขาด ปึ๊ดขาดไหม ขาดไหมขาดไหมขาดแล้ว เอานี่ลูกเอานี่ลูกนี่เลียลูกเลียลูก โอ้ แพะแม่สาวครับพี่น้อง ใส่เจ้าลูกเป็นอยู่ครับนี่เลียเอาละ ครับ ถ้าเลียเอาแบบนี้ก็แสดงว่าเอาเป็นครับ เอาลูกเป็นอยู่ แพะแม่สาวครับ เด้ ครับ เดี๋ยวเอาลูกเป็นอยู่ครับ แสดงว่าเอาลูกเป็นอยู่ครับ เลียเอาละ เดี๋ยวแม่เขาเลียเองก็แหงครับ เดี๋ยวเด้อ สาวลูกชาย โอ้ ขี้ดื้อน้อยมาอีกแล้วครับ ใหญ่โคโลเลยครับนี่ นี่ครับ สัมผัสแม่กับลูก สัมผัสแรกครับ ที่เขาจะได้รู้จักกันก็คือการเลียเอานี่ครับ ก็จำกลิ่นลูกเขาได้ครับที่นี่ ลูกก็จะจำเสียงแม่ได้แล้วครับ นี่ ขี้ดื้อมาอีกแล้ว ถือว่าออกง่ายครับ แพะแม่สาว มันเป็นยังไง ฮะ มันเป็นยังไง ครับ เอ๊ะ เอ๊ะ ได้ขี้ดื้อมาแล้วครับ ใจโคโลเลย ออกมาก็เตรียมจิลุกจิหานมกินแล้วครับ เอ๊ะ